สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ in มะนิลาฟิลิปปินส์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด ปากกาปากันอะไรสักอย่างนึงครับ ภาษาฟิลิปปินส์นะฮะ หรือว่าผมเรียกว่าตลาดปลา ดีกว่าครับ ตลาดซีฟู้ดเมืองมะนิลานะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ครับ ตรงนี้จะเป็น โซนที่ขายปูโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวจะให้พาชมเพื่อนๆชมนะครับ เป็นโซนขายปูนะครับ จะสังเกตดูร้านข้างบนเขาจะมีชื่อของเขาอยู่นะฮะนี่ฮะที่นี่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ย ผมถึงว่าเอ๊ะทำไมคนฟิลิปปินส์เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งนะฮะ แต่ภาษาถิ่นเขาก็มีนะฮะนี่ครับคนเฒ่าคนแก่ก็พูดภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็ตัวอักษรตัวชื่อร้านก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับผมยังไม่เคยเห็นภาษาฟิลิปปินส์เลยนะครับ ว่าภาษาเขาแบบไหนนะฮะ ส่วนใหญ่ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโอ้โหนี่ครับ ก็เป็นปูล้วนๆเลยครับ เป็นปูดำนะปูขุดนะฮะ นี่ครับเยอะแยะมากมายนะ crab นะฮะ มี3ขนาดครับ มีเล็กกลางใหญ่นะฮะ small medium large นะฮะ แล้วก็ king crab นะฮะ เป็นไซส์ king crab ก็คือเป็นไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ มี king queen มีด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ราคานะฮะ อันนี้มันจะถูกกว่าบ้านเรานะครับ ผมสังเกตดูราคานะฮะ ถ้าไซส์ใหญ่บ้านเรานี่อ๋อ1,100นะฮะ ที่นี่1,200ถ้าตีเป็นเงินไทยก็900 บาทนะฮะ ไซส์ใหญ่ที่ตลาดมหาชัย 1,100 บาทนะผมเห็นนะครับไซส์จัมโบ้นะครับ ไซส์เล็กบ้านเราประมาณ400-500นะฮะ ราคาก็พอๆกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะแต่ว่าที่นี่จะได้ของความสดนะฮะของปูนะครับ ดูสังเกตดูนะครับนี่ครับโอ้โห กล้ามใหญ่มากนะนี่ครับ อะไรใหญ่ๆขนาดนั้นนะ กล้ามปูนั่นเลยฮะ How much?
1 kilo.
1 kilo. This all 1 kilo? No? Two?
No, more than 1 kilo.
Two? อ๋อโลละ750นะฮะเปโซนะครับ750ก็ประมาณ500 บาทนะครับ โลละ500 บาทเป็นกล้ามล้วนๆนะครับโอ้ย นี่ครับกล้ามนะฮะ โอ้ยกล้ามนั้นเลยฮะ กล้ามหนีบนะฮะล้วนๆเลยครับ ยอดฮะแช่ไว้นะครับ นี่ใหญ่มากครับกล้ามนะฮะแต่ละกล้ามดูก่อนครับโอ้ ใหญ่มากครับ นี่ ถ้าหนีบจมูกครับร้องเลยฮะ นี่ครับ
Six.
Very nice.
叫妈妈。
Fresh fresh อุ้ย
Give me back. Okay.
เขามาซื้อนะครับ เมื่อกี้ผมว่าจะซื้อนะครับ
Huh?
ถ้าเขาไม่เอาผมก็เอานะฮะ เพราะว่า
650. You see?
โลละ650นะฮะโอ้ย
10.
นี่ครับเขาเอานะฮะ10 กล้ามนะฮะคนจีนมาซื้อไปแล้วครับ เลือกไปเลยครับกล้ามใหญ่ๆฮะ
给多啊，给多啊，
คุ้มนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเอาแต่กล้ามเนี่ย คือจะได้กินแต่เนื้อของมันเลยนะครับแต่ถ้าเราไปทั้งตัวเนี่ยบางส่วนก็กินไม่ได้อย่างแค่กระดองมันนี้ฮะแต่ตัวนี้ผมว่าโอเคนะครับถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งตายนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังมีความสดอยู่นะครับรับประกันได้เลยครับเพราะว่าผมเคยซื้อไปแล้วครับปูเขาเรียกว่าปูเพิ่งตายนะฮะ นี่ครับไม่รู้10 กล้ามเขาไป10 กล้ามนะฮะกิโลเอ่ย10 กล้ามเกือบ2 โลแล้ว
One more free?
<laughs> 2 กิโล 2 กิโล
All fresh. You arrive
fresh fresh สดแน่นอนครับ
Oh, one more pa.
见到这2 kilo.
No no
Small.
2 กิโล 2 กิโล
Ayun, tissue yung isa basta.
โอเค2 กิโลครับ
哎，no no，这是那个。
ได้แล้วครับ2 กิโลฮะ1,200 1,200 เปโซนะครับก็ประมาณ900 บาทนะฮะโอ้
1,300.
You want 50?
<laughs> ทิปมีทิปด้วยนะฮะ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศของ ร้านปูนะฮะนี่ครับสุดยอดเลยนะฮะ นี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะที่มาซื้อนะครับ ผมยังไม่เห็นคนฟิลิปปินส์มาซื้อเลยนะฮะ ที่ได้ยินนี่คือภาษาฟิลิปปินส์นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นการเชิญชวนซื้อปูนะฮะเนี่ย เรียบร้อยครับหายไปแล้วครับเมื่อสักครู่ผมดูถ่ายเมื่อกี้นะ <laughs> หมดไปแล้วครับ
Sa'yo, ito na lang.
เออ
Ito na lang sa'yo.
ใหญ่มากครับ นี่ครับจะมีนักท่องเที่ยวมาซื้อแบบนี้ครับ โอ้โหสุดยอดของปูจริงครับปูดำ มหาชัยหลบไปเลยครับที่นี่ครับ
Oh, female.
ตัวเมียนี่คือตัวเมีย female อ๋อ female good but man
Oh,
too strong man <laughs> man นี่ตัวผู้นะครับ man female male female นะครับตัวนี้นะฮะ gay this gay you gay <laughs> โอ้โห I like gay <laughs> โอ้มาเจอเกย์นะครับนี่ครับโอ้ยในร้านของน้องครับอุ้ยตัวใหญ่มากเลย โอ้ this one gay gay นะครับนี่ครับโอ้ ตัวใหญ่มากครับ โอเคนะฮะสำหรับตลาดปูนะครับสุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับตลาดปูนะฮะ เมือง ฟิลิปปินส์นะครับ
Hi, sir. Sir, female, oh. Ah, may babae. Ah, ito babae na ano kayo, bakla ka naman. Ate. Ate.
ตลาดปลาครับ
Sa iba hindi mo na wala ka nang makuha sa iba eh.
มะนิลาฟิลิปปินส์
Wala, bawas na yan. Wala, bawas. 550 na sa iba eh.
ครับด้านนี้จะเป็นโอ้กุ้งมังกรครับ sorry โอ้โหมีปลาดุกด้วยนะฮะ กุ้งมังกรนะครับ นี่เป็นกั้งนะฮะกั้งเยอะมากครับโอ้โหไหนเป็นกุ้งมังกรครับเจ็ดสีนะฮะ นี่แหละครับกุ้งเล็กฮะโอ้โหเป็นกุ้งเล็กครับตรงนี้ ปลาเก๋าครับ ตอนนี้คือตลาดโซนตลาดปลานะฮะเมื่อสักครู่ตลาดปูครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ผมจะเห็นปลาตัวแดงนะฮะคน ร้านเกียวรี่นะฮะฟรี Wi-Fi ด้วยครับร้านนี้นะฮะ สุดยอดครับนี่ผมชอบครับตาชั่งทุกร้านจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตาชั่งแขวนนะฮะตาชั่งถ่วงนะฮะแนวดิ่งลงพื้นนะครับนี่ครับสุดยอดเลยฮะ จะเป็นปลา ส่วนใหญ่เป็นปลากระพงแดงนะฮะนี่ครับ ปลาเก๋าปลากระพงแดงนะฮะ เยอะแยะหมดเลยครับ โอ้อันนี้ปลาอะไรเอ่ย นี่ครับ
Can I see?
Yes YouTube SunitJo Travel SunitJo Travel YouTube See video นี่ครับ <laughs> เขาเห็นว่าเราถ่ายทำเขาบอกเออช่องคุณเหรออะไรอย่างนี้ครับ SunitJo Travel นะฮะนี่ครับกับการสำรวจตลาด ของประเทศ มะนิลาฟิลิปปินส์ครับอ๋อล็อบสเตอร์นะนี่ครับสุดยอดเลยฮะ
Uy, picture niya.
อืม
Sino ba to? Sunit Joe. Sunitjo Travel, ha?
SunitJo Travel me
Oh, nice. How much for this place?
<laughs> This one oh make 400 500 peso
500 pesos. Oh.
500 peso cat
Hi. You print?
print print
Print.
print
Hello.
<laughs> ฟิลิปปินส์นะ ฮะนี่ครับ
Pinaprint niya. Pinaprint.
โอ้ print print you can do ah yes
Ah.
in Manila don't have in Manila
Print. Yeah. First.
in the supermarket have oh no in department store
Yeah. Publish
ah you can find print
Okay.
<laughs> picture นะครับอ๋อเขาเห็นนะนี่นะเขาชอบนะฮะ
Tomorrow.
SunitJo Travel นะฮะ <laughs> ตามมาดูนะฮะ
Sunicho.
SunitJo Travel นะฮะ
Sunicho.
SunitJo Travel
Sunicho Travel.
Thailand Thailand
What's ano Tagalog in English?
อ๋อตากาล็อก
I think English.
English
Sunicho Travel. You don't know?
English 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 yes
Yes, English. English, Sunicho.
SunitJo Sunit my name yes
Ah, your Sunicho. Ah, Sunicho.
Sunit Joe my name my name
Sunicho Travel.
<laughs>
Sunicho Travel.
SunitJo Travel
Philippines.
Welcome to Philippines นะครับ
Mabuhay.
ฮะ Mabuhay Mabuhay นะครับตากาล็อกนะ
Mabuhay. Tagalog.
ตากาล็อก
Tagalog. Mabuhay.
Filipino Mabuhay นะครับ Mabuhay
Mabuhay. Sunicho Travel. Mabuhay.
<laughs>
Sunicho Travel. Sunicho.
โอเค thank you
Welcome to Philippines.
yeah you welcome welcome to Philippines นะครับนี่ฮะกับน้องๆนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ฮะ ทุเรียน <laughs> เยอะมากครับสำหรับปลานะฮะโอ้โหอุ้ยที่นี่เขากินปลานี้ด้วย เขาเรียกอะไรปลานกแก้วนะฮะมีปลานกแก้วด้วยนะครับแล้วก็มีปลาน้ำจืดมาผสมนะครับเห็นเป็นปลานิลนะครับนี่ฮะ ปลาเก๋านะฮะที่นี่เขาใจดีนะฮะเขาให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็มาถ่ายรูปนะฮะโอ้โห ไม่ผิดหวังครับที่มาที่นี่ฮะตลาดปลาอุ้ยผมเห็นมีปลา อะไรเอ่ย ปลา เขาเรียกอะไรเอ่ย ที่ทำซาซิมินะครับโอ้มีปลาทูน่าด้วย ปลาทูน่า อ๋อปลาทูน่านะครับ
Tuna sashimi.
ซาชิมินะฮะ this อันนี้
Salmon.
แซลมอนแซลมอนนะครับ this tuna
Tuna maguro.
มาคุโระทูน่าอ๋อเป็นส่วนท้องนะฮะนี่ครับ too expensive โอ้ expensive นะ
Very expensive.
Yes. Oh, expensive. Do you have a big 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 fish?
This one?
Yes.
Mahaba.
Ah, yes. Do you have? No?
Kasi
โอ้ปลาทูน่ามีนะครับที่นี่ครับมะนิลาครับ tuna fish นะฮะ
Wala pa karate.
นี่ครับ tuna fish คือตัวนี้ฮะ tuna fish นะครับดูครับดูภาพครับ นี่สดๆนะฮะ Tuna fish นะครับ เดี๋ยวผม มาดูตรงนี้ว่ามีหรือเปล่าฮะ tuna fish นะฮะ
Salmon?
No. Big fish, tuna fish no have.
Tuna.
Tuna big fish.
Billy?
No big, no have.
No, no tuna big.
In here don't have tuna big.
No tuna big. Only
Only fish, only fish.
Yeah.
มันจะมีแบบเป็นชิ้นมานะครับ
Belly, belly.
แต่เป็นตัว In Japan too much.
Big.
Japan, yes.
Japan.
Japan, Japan.
Splash yung wasabi.
Tuna.
This one tuna.
Yeah, tuna fish. Sashimi.
Sashimi, yeah.
Sashimi.
One sashimi?
Sometime.
Tuna sashimi or salmon sashimi?
Ah, salmon. Tuna, I like tuna.
You like tuna?
Tuna, tuna.
One kilo.
Oh, yan, yan.
Yeah.
You try, you try. 1 kilo only.
1 kilo? 1, 2,
<laughs> No. I take video. Take video only. นี่ครับ เวลาขายเขาจะคิดเลขตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ชั่งนะนี่ครับ เครื่องคิดเลขเขานะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชั่งตอนด้านนู้นนะครับ สุดยอดครับ เป็นการขายของชาวฟิลิปปินส์นะฮะ หรือว่าชาวตากาล็อกนะฮะ มะนิลานะครับ สุดยอดเลยนะฮะ Thank you sir ครับ อันนี้เป็นตลาดกุ้งครับ โอ้ตลาดกุ้งนะ ก็มีทุกอย่างเลยนะที่นี่นะครับ โอ้โห ร้านนี้มีเป็นร้านซาซิมิด้วยนะฮะนี่ครับข้างบนนะฮะ แต่ผมจะเดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้อันนี้ปูอะไรเอ่ย ปูหินนะฮะ บอนนาแทน ร้านบอนนาแทนนะฮะ Seafood Trading นะครับโอ้มีเบอร์โทรด้วยนะฮะนี่ครับ ก็จำหน่ายนะส่วนใหญ่เขาจะมีร้านส่งร้านอะไรของเขานะฮะพวกนี้นะฮะนี่ครับเป็นปูถ้าแถวบ้านเขาเรียกว่าปูหินนะฮะนี่ครับ อยู่ในตู้นะฮะ เลี้ยงไว้สวยงามนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่เลี้ยงสวยงามเขาเอาไว้กินนะฮะ โอเคครับเดินต่อนะฮะ นี่ครับเดินไปเดินมามันก็มาเจอ เหมือนเดิมครับ lobster นะฮะ เยอะมากครับ lobster ที่นี่ครับ